สอง การแจ้งนักกีฬา การแจ้งและรายงานตัวนักกีฬาที่ต้องถูกเก็บตัวอย่างจะได้รับการแจ้งและลงลายมือชื่อเพื่อรับทราบลงในแบบฟอร์มเก็บตัวอย่าง พร้อมรับบัตรผ่านเข้าสถานีควบคุมสารต้องห้ามจากเจ้าหน้าที่ควบคุมสารต้องห้ามหรือ ดี ซี โอ ซึ่งต้องแสดงตนโดยบัตรประจำตัว นักกีฬาจะต้องมารายงานตัวที่สถานีควบคุมสารต้องห้ามอย่างทันทีทันใดหรือหลังจากการทำภารกิจต่างๆ ซึ่งเป็นข้อยกเว้นอันได้แก่ การเข้ารับเหรียญรางวัล การให้สัมภาษณ์กับสื่อ นักกีฬามีรายการแข่งขันในวันเดียวกัน กรณีได้รับอาการบาดเจ็บที่ต้องได้รับการปฐมพยาบาลหรือรักษาก่อน และกรณีนักกีฬาจะต้องคูลดาวน์ การไม่ลงนามรับแจ้งหรือปฏิเสธไม่ยอมรับแจ้ง หรือไม่ไปรายงานตัว หรือปฏิเสธการให้ตัวอย่าง ถือว่าเป็นการกระทำละเมิดต่อต้านการใช้สารต้องห้ามแล้ว กรณีที่นักกีฬามีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี จะต้องมีผู้ติดตามที่บรรลุนิติภาวะเข้าร่วมเป็นพยานในการให้ตัวอย่าง และอยู่กับนักกีฬาจนกว่ากระบวนการให้ตัวอย่างในครั้งนั้นจะเสร็จสิ้น